ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้สตอรี่ค่ะ วันนี้ เป็นโอกาสดีนะคะ ได้มา ไหว้นะคะ องค์พระธาตุพนมนะคะ อ้าว หายไปไหนน้องนกน้อยอ่ะบรรยากาศคนทั่วไปนะคะ วันสุดท้ายเนาะ งานก็เยอะนะคะ วันสุดท้ายค่ะ ดูงานนะคะ ดูงานดูบรรยากาศนะคะ ทั่วๆไปเนาะ เป็นร้านค้านะคะ ร้านค้าแล้วก็มี อ่ะเจอลุงจิมมี่ป่ะ ขณะนี้กำลังนะคะ4-5 โมงเย็นเนาะ นะคะโอ้โห โซนนี้เป็นโซนเครื่องใช้อาหารนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้นะคะโอ้โหสวยงามมากค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุนะคะ เอาบุญฝาก FC ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ ท่านใดที่ไม่ได้มีโอกาสมาสักการะเนาะ องค์พระธาตุพนมแม่ครูก็จะส่ง นะคะ ให้องค์พระธาตุพนมนะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปกปักรักษา FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ ในช่องนิกกี้สตอรี่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะที่สิ่งใดสมบูรณ์พูนสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ผู้คนก็โอเคนะคะ เยอะเนาะ มานมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ อันนี้คือ พี่น็อตพี่ปอยนะคะ แล้วก็พี่ฟิล์มนะคะเนาะ มาลูกไป อ่ะ
ไปไหน
บรรยากาศทั่วไปนะคะ
จากบ้านผู้ขอบคุณ ผมไม่ขอเกิดแล้ว ร่วมทำบุญด้วยกัน100 บาทจากท่านประธานภาวนา
กระโดด
เทวมนุสสานัง โอภะคะวา โตภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน สโตโลกวิทูโนตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง โก วะโตสาวกสังโฆ พะโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสทา ติสาเทวมนุสสานัง โน จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง สัมมาสัมพุทโธ ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู มุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง อาเทวมนุสสานัง โอ อาสิโก โอปนายโก ตังเวทิตัพโพวินโย ติ โน ติสิโกอาก ลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายโก โอวินโยหิ อาธัมโม อิสิโกอากาลิโก วิปัสสิโกโอปนายโก ตัง โอวินโยหิติ อาโตภะคะวตาธัมโม โก อากาลิโกเอหิปัสสิโก นายิโก ตัง โอวินโยหิติ
พระเจ้า เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ โดยชอบ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
ปันโนสุขโต โก โล ปุริสธรรมะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสา มิ ข้าพเจ้า ขอนมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆา ข้าพเจ้า ขอนอบน้อม พระสงฆ์ ข้าพเจ้า ของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นแล พระเกิดมาแล้วจากนี้ว่า เอโสภะคะวา แม้ก็นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์
พี่บอกก็อย่าเดินเร็วเรื่องดิ
อร
ถ่ายด้านหน้าดิ
เป็นผู้
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ด้วยองค์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษานะคะ FC ทุกท่านให้มีแต่ความสุขกายสุขใจไร้โรคาทำสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะ ขอ อนุโมทนาสาธุค่ะสาธุสาธุสาธุ
ธรรมทั้งหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มนุษย์เราเอ๋ย